เรียนบ้านหวายหลึม ตำบลบ้านเขือง อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมให้การต้อนรับ ดร.จารุณี เสนารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหวายหลึม ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ โรงเรียนบ้านหวายหลึม โพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา ตำบลบ้านเขือง อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมให้การต้อนรับ ดร.จารุณี เสนารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหวายหลึม โพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา เขตพื้นที่บริการโรงเรียนบ้านหวายหลึม โพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา ได้แก่บ้านสงครามชัยหมู่ที่ 1 บ้านหวายหลึมหมู่ที่ 6 บ้านดงหมู่ที่ 7 บ้านโพสีหมู่ที่ 11 โรงเรียนบ้านหวายหลึมโพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา ระดับที่เปิดสอนอนุบาลถึงประถมศึกษา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2478 เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา พระธาตุเขืองเชียงขวัญ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บ้านเขือง ระยะทางจากโรงเรียนถึงเขตพื้นที่การศึกษา 13 กิโลเมตร ระยะทางจากโรงเรียนถึงที่ว่าการอำเภอเชียงขวัญ 3 กิโลเมตร จำนวนบุคลากรชาย 1 คน หญิง 6 คน รวมทั้งหมด 7 คน ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนบ้านหวายหลึมโพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา ปีการศึกษา 2561 ชาย 35 คน หญิง 34 คน รวม 69 คน คณะกรรมการผู้ปกครองและครู โรงเรียนบ้านหวายหลึมโพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา ในฐานะนายกสมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนบ้านหวายหลึม โพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา มีความยินดีและรู้สึกยินดีและเต็มใจอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้อำนวยการคนใหม่
เห็นบ่ผมเขาเขตดู นะครับผมเขาเขตดูนะครับอาจท่านกันจะแห่งจากผมมาเป็นยังไงนะครับเนาะ ครับ59นะครับไหวหลิม ต่อไปนี้ผมว่าอยากให้โรงเรียนบ้านไหวหลิม ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น อยากให้นักเรียนอยู่ลูกหลานที่ส่งไปในเมืองอยากให้กลับมาสู่บ้านไหวหลิมกับฝากกับเพิ่นไว้แล้วนะครับว่า ต่อไปนี้ที่มีอย่าง สร้างฝันไว้นะครับกายให้ท่านผอ.คนใหม่ท่านดร.ได้มาสร้างสรรค์ให้โรงเรียนบ้านไหวหลิมของเฮาได้ มีสิ่งมีเสียงบางท่านที่ว่าส่งลูกส่งเต้าไปคุณก็แค่ นะครับแต่อยู่นี่ก็จะดีนะครับเนาะผู้หลายนักเรียนหน่อยนะครับต่อไปสู่โรงเรียนบ้านไหวหลิม เราเก็บไว้คงจะเป็นที่รักใครของ ชุมชนของโรงเรียนบ้านไหวหลิมนี่นะครับบ้านไหวหลิมไอ้หลิมมีอยู่ สี่หมู่บ้านนะครับสี่หมู่บ้านในเขตบริการนี่นะครับมีนักเรียนแต่ก่อนก็มีหลาย
ค่ะถ่ายภาพร่วมกันเลยค่ะ ค่ะรอก่อนนะคะยังไม่หมดค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะคณะทีมงานสมาคมครูอำเภอเชียงขวัญค่ะต่อไปค่ะคณะครูโรงเรียนบ้านพลากรน้องอิ๋ว ขึ้นไปลูกนะคะเป็นทีมงานของ ค่ะ ค่ะ
กะจองเวียน ไทยบุญนา เอ้ ยขอเทวา
<laughs>